นี่คือเพื่อนใหม่ของยาย่านะคะ ตอนนี้มีทั้งหมด 9 ตัว แต่ตู้มันจะน้อยเกินไป มันก็เลยเกิดความวุ่นวาย ว่ายวนกันไปหมดเลย นี่ เลี้ยงปลามันก็สบายตาดีเด้อค่ะ เบิ่งยามมันลอยน้ำ ว่ายน้ำ เวลาเฮาเอิ้นขึ้นมากินอาหาร เขาก็สิขึ้นมา ยาย่าจะชอบเลี้ยงตัวน้อยๆ ก่อนเด้อค่ะ จะบ่ค่อยเลี้ยงโตใหญ่ จะเลี้ยงตัวน้อยๆ แล้วก็สิให้มันโตด้วยฝีมือของยาย่าเอง ตอนนี้มีทั้งหมดเก้าโตเด้อจ้ะ ยาย่ามักอยู่ธรรมชาติ ก็เลยต้องเลี้ยงปลา ปลูกต้นไม้ บางชีวิตปลามันก็ว่ายไปนะคะ ว่ายไปว่ายมา ชีวิตคนก็วุ่นวาย ชีวิตปลาก็ว่ายวน มันก็ถืกกักโตคือกันนะพี่น้อง <laughs> คนเฮาก็คือกักโต เชื้อไวรัสโควิด ปลามันก็ถืกกักโตอยู่ในตู้ อันนี้ไอ้ดำ มันหลายโตแล้ว มันก็สิได้เปลี่ยนน้ำบ่อยแหน่ เดี๋ยวยาย่าจะเปลี่ยนตู้ใหม่ให้มันอยู่ แต่นี่มันตู้ใบน้อยโพด เพิ่นว่าเลี้ยงปลาทองมันเสริมโหงวเฮ้งเด้อค่ะพี่น้อง มันเสริมฮวงจุ้ย เสริมโหงวเฮ้ง เขาว่าเว้าผิด มันเสริมฮวงจุ้ยค่ะ เพิ่นจะมีบอกว่าเลี้ยงโตหนึ่งเสริมอิหยัง เลี้ยงสองโตเสริมอิหยัง อันนี้ยายาเลี้ยงเก้าโตค่ะ เสริมทุกอย่าง ซ่อยใช้เงินเด้อค่ะ เลี้ยงให้ซ่อยใช้เงิน เพราะว่าต้องซื้ออาหาร ซื้อนั่นซื้อนี่มาตกแต่งเพิ่น อยากให้เพิ่นอยู่ในโลกกว้าง แบบมิตินั่นนะค่ะพี่น้อง อย่าว่าปลามันด่าเฮาเด้อค่ะ มันอ้าปากมันก็ด่าโลด เห็นหน้าเฮามันก็อ้าปากวับๆ ใส่โลด จะมีโตกรองฝุ่นนำนะคะ ใส่โตกรองฝุ่นไว้ เพราะว่ามันหลายโต มันทำให้น้ำขุ่นไว มื้อนี้ยายาจะเอาอาหารเพิ่นเด้อ ขึ้นมา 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 น่ะ นะ บอกเพิ่นขึ้นมา เพิ่นขึ้นมาเลยพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นอยู่กับเฮา เพิ่นก็ผูกพันนำเฮา จำเสียงเฮาได้เด้ มื้อเช้าก่อนสิไปเฮ็ดงานก็เอาอาหารให้ เลิกงานมาก็เอิ้นขึ้นมา มันก็ฟ้าวขึ้นมา ลอยขึ้นมา นี่ล่ะค่ะ ชีวิตของปลา ชีวิตคนก็วุ่นวาย ชีวิตปลาก็ว้ายวุ่น อยู่ในความกลัวตลอดเวลา นะคะ ชีวิตคนก็กลัวเป็นนั่นเป็นนี่ กลัวนั่นกลัวนี่ มีแต่ความกลัว ปลาก็มีความกลัวเด้พี่น้อง กลัวเจ้าของตาย กินหลายก็สิท้องแตกตาย บ่ได้กินก็สิตาย สัตว์ก็มีชีวิตคือเฮาแหละพี่น้อง เพิ่นก็มีความกลัวของเพิ่น เฮาก็มีความกลัวของเฮา ยามเบิ่งสบายตาดี ปลูกต้นไม้ก็เย็นตา เลี้ยงปลาก็เย็นตา ปลูกต้นไม้ เวลารดน้ำก็เย็นนำเพิ่น เลี้ยงปลาเวลาเห็นมันว่ายน้ำก็เย็น